กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านในช่วงสุดท้ายนะคะ ไอเดียร้านเด็ดค่ะ วันนี้เราก็มีไอเดียดีๆ ไอเดียเด็ดๆ มาฝากกัน
วันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมนะครับไปไกลถึงเมืองมอสโกประเทศ
ประเทศรัสเซียนั่นเองค่ะแหม
ครับ
โอ้โหบรรยากาศน่าจะหนาวนะคะพี่ตุ้มตอนนี้
อ่านะครับเรานึกถึงแหละจัตุรัสแดงนะครับหัวหอมอะไรเงี้ยนะครับที่มันเป็นลักษณะของสถาปัตยกรรมที่มีการผสมผสานกันนะครับ
อื ม ค่ะ
เรียกว่ารัสเซียนี่ก็เรียกว่าโดดเด่นมากตั้งแต่เปิดประเทศมาเนี่ยโอ้โหคนไปเที่ยวกันเยอะมาก
เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่เขามีเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะสวยงามใช่ไหมคะ
ใช่อืม
แล้วก็มีเรื่องของสถาปัตยกรรมที่พี่ตุ้มได้บอกไป เพราะฉะนั้นก็เป็นประเทศที่คนไทยก็นิยมไป
ครับ
รวมถึงชาวต่างชาติก็นิยมไปด้วย
ถูก ถูกต้องนะครับตอนนี้เนี่ย
เพราะว่าร้านวันนี้ของเราก็สวยงามอยู่ในรัสเซียที่พี่ตุ้มได้บอกไป
ใช่ ใช่นะครับอยู่ที่มอสโกนั่นเองนะครับเป็นร้านเนี่ยที่ขายของกระจุกกระจิกน่ารักน้องตูนแม้แต่ขนมปังก็มีขายนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ แต่เป็นเป็นขนมปังน่าจะเป็นประเภทโฮลวีตอะไรอย่างนี้ไหมคะอืม
นะ อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านเนี่ยแน่นอนนะครับเวลาเราขายของที่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยเราก็ต้องนึกถึงความเป็นธรรมชาติเอามาใช้ด้วยนะครับลักษณะของชั้นโชว์ของโดยทั่วไปอาจจะใช้เป็นเหล็กแผ่นก็ได้นะครับเอ๊ะเหล็กดูเป็นธรรมชาติยังไงก็คือว่าก็โชว์ธรรมชาติของตัวเหล็กเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่มันดูค่อนข้างเรียบง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าจะดูแข็งกระด้างเกินไปเนี่ยเราอาจจะลดความแข็งกระด้างด้วยลักษณะของความเป็นธรรมชาติของไม้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อื
นะครับเลือกใช้ลักษณะของไม้ที่เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะครับตัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยกรุเป็นช่วงของชั้นโชว์
ม ค่ะ
ก็สามารถดึงความเป็นธรรมชาติมาแล้ว
อือหือ
นะครับหรือใช้ไม้ท่อนเนี่ยนะครับมารวบกันนะครับแล้วก็ใช้เข็มขัดรัดเข็มขัดหนังเนี่ยนะครับ
โอ้น่ารักนะคะเป็นเก้าอี้
กลายเป็น มานั่งนะครับสวยๆอยู่ในร้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัมผัสของธรรมชาติที่ลูกค้าได้รับนะครับลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ทำจากธรรมชาติก็จึงเป็นเรื่องเดียวกันที่นำมาทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความรู้สึกต่อเนื่องแล้วก็กลมกลืนกับตัวผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับอืม
ค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีอีกหนึ่งร้านค่ะ ไปกันที่ประเทศแคนาดากันบ้างค่ะพี่ตุ้มซึ่งร้านนี้เป็นร้านขายรองเท้า
ครับ น่านะครับร้านขายรองเท้าจะแปลกอะไรแต่
ร้านขายรองเท้าแปลก เพราะว่าร้านนี้มีรองเท้าตูนเชื่อว่าเป็นหมื่นๆคู่อยู่ในนี้เลย
ถูกต้องนะครับที่เจ้าของร้านเนี่ยไอเดียบรรเจิดนะครับก็คือว่าได้นำเอารองเท้านะครับซึ่งเป็นลักษณะเป็นโมเนี่ยทำหล่อออกมานะครับหลายๆหมื่นคู่อย่างที่น้องตูนว่าอาจจะหลายๆพันชิ้นอย่างเงี้ยนะครับทำด้วยสีขาวนะครับแล้วก็มาแขวนยึดติดกันเหมือนกับฝ้าเพดานนะฮะก็จะทำให้ฝ้าเพดานของเขาเนี่ยคือปกติเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าอยากจะเลียนแบบเนี่ยนะครับก็คือว่าเราสามารถทำเป็นฝ้าเพดานเปลือย
ค่ะ อือหือ ค่ะ บนผนัง ค่ะ
ก็ทาสีดำไว้บนฝ้าเพดานเลยเดินไฟเดินงานระบบให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็เอารองเท้าที่เป็นโครงเนี่ยยึดไว้ด้วยกันนะครับก็อาจจะใช้ลักษณะการยึดไว้ด้วยลวดก็ได้นะครับแล้วก็ดึงให้มันเป็นเหมือนกับแผ่นฝ้าเพดานใหญ่ๆงั้นช่องรอยต่อระหว่างรองเท้าเนี่ยก็เป็นช่องที่แสงเนี่ยจะสามารถลอดผ่านลงมาได้นะครับ
อือหือ อือหือ ค่ะ อืม และนี่แหละค่ะไอเดียดีๆในการตกแต่งร้านที่เรานำมาฝากกันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเวลาของรายการร้อยเรื่องร้านหมดลงแล้วค่ะ พี่ตุ้มและตูนลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนะครับ